สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องการยืนยันตัวตนคนละครึ่งเฟสสาม ทำได้ สาม ช่องทาง รวมกรณียืนยันไม่ผ่าน หลังจากลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามแล้ว ให้รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันภายใน สาม วัน หลังจากนั้นให้ยืนยันตัวตน ซึ่งทำได้ในแอปเป๋าตัง หากยืนยันไม่ผ่านก็สามารถไปทำได้อีก สอง ช่องทาง รวมทั้งหมดเป็น สาม ช่องทาง แม้ว่าแอปเป๋าตังจะมีปัญหาเข้าไม่ได้เมื่อเช้าแรกของวันลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสาม แต่กลุ่มผู้ที่เคยได้สิทธิ์รายเดิมหลายคน ก็ที่ไปลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามในเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอทคอม ได้ทันแบบเว็บไม่ล่ม คำถามต่อมาคือเมื่อได้สิทธิ์ชัวร์ๆแล้ว ลำดับต่อไปต้องยืนยันตัวตนมีวิธีทำยังไง ถ้ายืนยันไม่ผ่านต้องแก้ไขยังไง วันนี้เรามีวิธียืนยันตัวตนหลังได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าได้รับสิทธิ์คนละครึ่งทำได้ สาม ช่องทางดังนี้ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆตอนต่อไปกันนะคะ การยืนยันตัวตนคนละครึ่งในแอปเป๋าตัง หนึ่ง เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตัง ดูที่การ์ด Gwallet แล้วกดตรงเมนูสมัครใช้และบริการ สอง ยินยอมการจัดการข้อมูล ยืนยันตัวตน สาม เตรียมบัตรประชาชน ถ่ายรูปบัตรประชาชน พร้อมกรอกข้อมูลบัตรประชาชน สี่ กรอกข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม และข้อมูล ซี ดี ดี ก็คือที่มาของรายได้ ห้า เลือกวิธีการยืนยันตัวตนด้วยแอปกรุงไทยเน็กหรือสแกนใบหน้า หากเลือกยืนยันด้วยตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าให้ทำดังนี้ ให้ใช้งานกล้องบนมือถือเพื่อสแกน จากนั้นตั้งค่ารหัสพิน พร้อมยืนยันรหัสพิน จากนั้นเปิดการใช้งานระบบสแกนใบหน้า หรือสแกนลายนิ้วมือ กดยอมรับเงื่อนไขการใช้งานแอปเป๋าตัง ระบบตรวจสอบข้อมูลผู้ใช้งานจะพบข้อความบนการ์ดว่ากำลังตรวจสอบข้อมูล ให้เลือกตรวจสอบสถานะล่าสุด เพื่อดูผลการสมัคร หากยืนยันตัวตนสำเร็จ ระบบจะแสดงการ์ด Wallet ในหน้าหลักเพื่อให้กดใช้งาน หากเลือกยืนยันตัวตนด้วยกรุงไทยเน็กให้ทำแบบนี้ เข้าสู่กรุงไทยเน็กพร้อมใส่รหัสพินกรุงไทยเน็ก กดปุ่มดำเนินการบนแอปเป๋าตัง กรอกรหัส โอ ที พี จะถูกส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่ผูกกับกรุงไทยเน็ก ตรวจสอบและยืนยันข้อมูล เมื่อสมัครสำเร็จ การ์ด Wallet จะค้างหน้ากำลังตรวจสอบข้อมูล เลือกตรวจสอบสถานะล่าสุดเพื่อดูผลการสมัคร เมื่อสมัคร Gwallet สำเร็จ หน้าจอจะแสดงการ์ด Wallet และกดไปยังหน้าหลักเพื่อใช้งาน สาม ยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา วิธีนี้ก็สามารถแก้ปัญหาการยืนยันตัวตนไม่ผ่านได้เช่นกัน โดยเฉพาะพื้นที่ที่ไม่มีตู้ เอ ที เอ็ม สีเทา ก็ให้ไปที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา โดยเจ้าหน้าที่ธนาคารพร้อมช่วยคุณแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ไปที่ธนาคารกรุงไทย บอกพนักงานว่ามาทำเรื่องยืนยันตัวตนคนละครึ่งไม่ผ่าน เจ้าหน้าที่จะกดบัตรคิวให้ พอเรียกคิวก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เคาน์เตอร์ว่าทำการยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังไม่ผ่าน พร้อมยื่นบัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบถามเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียนในแอปเป๋าตัง จากนั้นเจ้าหน้าที่จะรีเซ็ตระบบให้และให้เรากลับไปทำตามขั้นตอนยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังอีกครั้ง เปิดแอปเป๋าตังกดไปที่การใช้งาน Gwallet และทำการยืนยันตัวตนด้วยการถ่ายรูปบัตรประชาชนและสแกนใบหน้า เมื่อสแกนผ่านก็จะมีข้อความขึ้นมาว่ายืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับวิธีการยืนยันตัวตนคนละครึ่งเฟสสาม ถ้าชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆตอนต่อไปกันนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมค่ะ